สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ AnnMade นะคะ วันนี้เรามาทำขนมอร่อยๆกันอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะยังอยู่กันในเรื่องของคุกกี้นิวยอร์กนะคะคุกกี้สไตล์นิวยอร์กนั่นเองนะคะ เริ่มต้นในวันนี้นะคะเราก็จะเตรียมในส่วนของแห้งกันก่อนเลยนะคะ ในชามนี้ก็คือแป้งอเนกประสงค์นะคะคุณผู้ชม แล้วก็จะมีนี่ค่ะเบกกิ้งโซดานะคะ ใส่ลงไปผสมเลยนะคะ แล้วก็จะมีผงฟูค่ะ เตรียมในส่วนของแห้งให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะคะ ที่เห็นสีดำๆนี้นะคะ เป็นผงโกโก้แบบสีดำนะคะ คุณผู้ชมสามารถไปหาซื้อได้ในร้านค้าเบเกอรี่นะคะ มันก็จะมีหน้าตาแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ ผงสีดำเลยนะคะ เอาไว้ทำพวกเบเกอรี่ที่ต้องการใช้สีดำนะคะ สมัยก่อนก็จะมีแต่ผง charcoal ใช่ไหมคะ แต่ว่าสมัยนี้เนี่ย มีวิวัฒนาการนะคะ ผงโกโก้สีดำไปอีกนะคะ วันนี้เราก็เลยจะมาทำขนมที่ มีสีดำเข้มๆแบบนี้กันนะคะ ผสมในส่วนของของแห้งนะคะ ให้เข้ากันนะคะ ก่อนที่จะนำไป ผสมส่วนผสมหลักนะคะ ในโถตี มาถึงส่วนของเหลวกันบ้างนะคะ ของเหลววันนี้มีแต่ไข่ค่ะ เราใช้ไข่สองฟองนะคะ แต่ถ้าเราใช้แค่นี้เลยเนี่ย โดคุกกี้ของเราจะแห้งเกินไปนะคะ เราก็เลยจะเพิ่มในส่วนของไข่แดงนะคะ เข้าไปอีกฟองหนึ่งค่ะ ก่อนที่จะนำไปผสมนะคะ เราก็จะตีเขาให้เข้ากันก่อน เตรียมส่วนผสมเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในด้านของโถผสมกันเลยค่ะ ในส่วนของโถผสมตอนนี้เราก็ได้เตรียมเนยเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นเนยสดแบบเย็นนะคะ เดี๋ยวเราจะตีให้เนยเนี่ยกระจายตัวนะคะ ไปนิดนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่น้ำตาลลงไปผสมนะคะ เราไม่ได้ต้องการให้เนยฟูขึ้นมาเป็นเนื้อครีมหรือว่าอะไรนะคะ เราแค่จะให้เขากระจายตัวแค่นั้นเองนะคะ โอเค ใส่น้ำตาลลงไปเลยดีกว่านะคะ น้ำตาลที่เราจะใช้วันนี้นะคะ จะเห็นว่านี่ค่ะ ก็จะเป็นครึ่งๆนะคะ น้ำตาลทรายแดงครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายครึ่งหนึ่งนี่นะคะ ใส่ลงไปผสมเลย โอเค เดี๋ยวเราปาดอ่างกันสักนิดนึงดีกว่านะคะ เพื่อให้ส่วนผสมเข้าๆกันดีนะคะ ได้แบบนี้แล้วก็เปิดเครื่องต่อเลยค่ะ โอเค เนยเป็นก้อนๆแบบนี้นะคะ คุณผู้ชมไม่ต้องตกใจนะคะ มันจะยังเย็นอยู่นะคะ แล้วก็ น้ำตาลก็จะยังไม่ละลายนะคะ แต่ว่า อันนี้แหละแบบที่เราต้องการนะคะคุณผู้ชม โอเค เราก็จะใส่นี่เลยค่ะ ไวท์ช็อกโกแลตชิพนะคะ ลงไปผสม ผสมแค่พอเข้ากันนะคะ เปิดสปีดต่ำ แค่นี้ค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่แป้งลงไปค่ะ แล้วก็เปิดเครื่องตีนะคะ สปีดต่ำค่ะ ดูให้โดคุกกี้เป็นเนื้อทรายๆนะคะ เอาละค่ะ เมื่อได้เนื้อคุกกี้เป็นเนื้อทรายแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะใส่ไข่ที่เราตีผสมกันเอาไว้เมื่อกี้นะคะ ลงไปเลย โอเค แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชมง่ายมากเลยใช่ไหมคะ ไม่ยากเลยเนาะ ได้แบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาปั้นโดคุกกี้กันค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะก็ได้เวลาที่เราจะมาปั้นคุกกี้กันนะคะ ตอนนี้เราก็จะใช้นี่ค่ะเหมือนเดิมเลยนะคะ สกู๊ปคุกกี้ขนาด ห้าเซนติเมตรนะคะ ก็จะนำมาตักส่วนผสมนะคะ เพื่อที่คุกกี้ที่เราตักขึ้นมาเนี่ยจะได้ปริมาณเท่าๆกันนะคะ แล้วก็ กดให้เขาเป็นก้อน กลมแบบนี้นะคะ นี่ ข้างบนนี่อยากจะให้เขาแบบว่า หกขานิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะเอานิ้วจิ้ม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 ลงไปแบบนี้นะคะ ให้เขามีแบบรูปทรงคุกกี้แบบแกล้งๆนะคะ ไม่ได้ตั้งใจอะไรแบบนี้ แต่จริงๆก็คือตั้งใจนะคะ ทำทรงให้มันสวยๆหน่อยนะคะ เสร็จแล้วก็วางบนถาดแบบนี้ค่ะ แต่ว่ายังไม่ต้องเอ่อเว้นช่องไฟหรืออะไรนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะฟรีซเขาเอาไว้นะคะ หนึ่งคืนนะคะ ก่อนที่จะนำมาอบค่ะ สำหรับใครที่เคยทำคุกกี้แบบยังไม่เคยพักโดเอาไว้แบบข้ามคืนอะไรแบบนี้นะคะ อยากให้ลองทำค่ะ เพราะว่าผลที่ได้ตามมาในอีกวันหนึ่งเนี่ย การที่เราแบบฟรีซเอาไว้เนี่ย มันดีงามมากจริงๆนะคะ อยากให้ลองดูนะคะ โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะคุณผู้ชม ตอนนี้นะคะ เราก็สามารถที่จะเก็บเขาเข้าห้องเข้าช่องฟรีซนะคะ เอาไว้เลย หนึ่งคืนนะคะ แล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้เราเอาออกมาอบกันค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้เรามาเตรียมอบกันดีกว่านะคะ สำหรับถาดอบนี้นะคะ แอนได้เตรียมเอาไว้นะคะ วอร์มเอาไว้พร้อมกับเตาอบแล้วนะคะ ถาดร้อนมากนะคะ เราก็จะนำโดคุกกี้ที่เราแช่แข็งเอาไว้นะคะ ตอนนี้เนี่ย แข็งโป๊กเลยนะคะ วางลงไปบนถาดอบเลยนะคะ สำหรับใครที่ไม่มีถาดหลุมนะคะ เหมือนเคยก็คือสามารถใช้ถาดธรรมดาก็ได้นะคะ วางเว้นช่องไฟนิดนึงให้เขาได้มีพื้นที่ในการขยายตัวนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะนำเข้าอบกันเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวไปดูในเตาอบกันเลยค่ะ ออกจากเตามาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพักเขาไว้ให้เย็นบนถาดอบแบบนี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูเนื้อข้างในคุกกี้กันนะคะ กลับมาในส่วนของคุกกี้นะคะ ตอนนี้น้องก็เย็นตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ อุ้ย นี่นะคะ โอ้โห ดำมากนะคะ หลายคนอาจจะตกใจ อุ้ยขนมอะไรดำๆนะคะ ลองชิมดูก่อน อร่อยนะคะ มาดูกันเลยดีกว่า ข้างในเป็นยังไงกันบ้าง จะพยายามแบ่งครึ่งให้แบบสวยๆเท่าๆ นี่นะคะ น้องดำของเรานะคะ นี่หนึ่งละ มาชิมอีกหนึ่ง ดูอีกหนึ่งสิ อือหือ อื้อหือ นี่นะคะ เป็นยังไงกันบ้าง น้องผงโกโก้สีดำสีแบบเท่มากนะคะ อินเทรนด์มากนะคะ สำหรับในตัวช่วงนี้นะคะ ชิมเลยดีกว่า อืม อือหือ พูดได้คำเดียวว่าดีมาก สำหรับใครที่ชื่นชอบนิวยอร์กคุกกี้นะคะ ตระกูลนิวยอร์กคุกกี้ต้องลองเลยนะคะ สูตรนี้ค่ะ อร่อยมากดีมากจริงๆนะคะ สำหรับวันนี้นะคะแอนก็ลาไปก่อนแล้วนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe ช่อง AnnMade กันด้วย แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก AnnMade ค่ะ วันนี้แอนลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ